ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ วันนี้วันพฤหัสที่แปด นะครับเมษายนนะครับคลิปนี้เป็นแนวคลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันนะครับ แนวทางเยอรมันเมื่อคืนหุ้นหลุดหมดนะครับหุ้นดึกหลุดหมดสามารถหลุดหมด ต้องขออภัยครับ เยอรมันเปิดบวกตัวนี้ไปลบนะครับเปิดบวกตัวนี้ไปลบแล้วสัญญาณเตือนหมดสามรัฐกรุณาเบาๆครับวันนี้เบาๆนะครับ เยอรมันเด่นอะไรเอ่ยโอเคครับเด่นสองหกครับ ชอบสองมากก็หกเล็กน้อยครับ เจาะครับ ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง แปด สอง ศูนย์ หก สี่ หกครับโอเคครับหลักร้อย ใส่หกครับเอาตัวรองไปใส่หลักร้อยเนาะ ลองพิจารณาดูครับสำหรับเยอรมันเยอรมันออกผล สี่ทุ่ม ห้าสิบนาทีครับสี่ทุ่มห้าสิบนาทีรู้ผลเลยเร็วกว่า เร็วกว่ารัสเซียหนึ่งนาทีครับเร็วกว่ารัสเซียหนึ่งนาทีรัสเซียสี่ทุ่มห้าสิบเอ็ดนะครับงั้นลองพิจารณาดูครับสำหรับเยอรมันเยอรมันเมื่อวันจันทร์เมื่อวันอังคารอ๋อเยอรมันเจาะเมื่อวันจันทร์เจาะ เยอรมันเพิ่งเปิดเมื่อไหร่นะอ๋อเยอรมันเปิดวันอังคารเนาะวันอังคารรอบแรกของเยอรมันเจาะเมื่อวานหลุดในรอบยังไงวันนี้ก็ลองพิจารณาดูครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมนะครับ กรุณากดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับและเยอรมันน่าจะเบิ้ลเยอรมันเนี่ย เยอรมัน สักครู่นะครับ ผมข้ามหกแปดนะหกแปดนะ หกแปดติดหกแปดไปหนึ่งหางครับติดหกแปดไปหนึ่งหางนะครับ ใครเข้ามาฟัง กดแคปอย่างเดียว ไม่รู้แน่ครับติดหกแปดไปหนึ่งหางครับโอเคครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมหกแปดนะผมเขียนให้ก็ได้เดี๋ยวจะหาว่า จอร์จไม่เตือน ครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เฮงเฮงเฮงรวยๆครับ